สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเฉลยนะคะการทดสอบนะคะ Test 1 ออกอากาศวันที่ 29 พฤษภาคมนะคะ 2563 นะคะ DLTV ช่องระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรามาดูกันเลยค่ะ ชุดที่ 1 นะคะ คุณครูนำมาวันนี้เพียงแค่ 10 ข้อก่อนนะคะ เพื่อว่าเราจะได้ลดช่วงในการสังเกตนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมามีชุด Test 2 ครั้งที่ 2 ดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะนะข้อที่ 1 ประโยคถามว่า Hello, how are you? Hello สวัสดี how are you? คุณสบายดีไหม How are you สำนวนนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเกี่ยวกับการทักทายนะคะใช้ I'm great ฉันสบายดี Goodbye เป็นการบอกลา และ how are you เป็นการทักทายค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาทักทายมาแล้ว เราจะไม่ใช้คำว่า how are you ตอบกลับ แต่จะใช้คำว่า I'm great, I'm good อย่างนี้นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะนะนิดนึงนะคะ ประโยคคุยกัน B ตอบว่า see you again แล้วเจอกันใหม่นะ แสดงว่าเขาต้องบอกว่าเขาจะต้องไปแล้วหรือต้องจากกันแล้ว ดังนั้นประโยคที่ดีที่สุดก็คือ I have to go now. I have to go now. ฉันต้องไปแล้วค่ะ See you again. See you again. แล้วเจอกันใหม่นะคะ ตรงนี้คือคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ 3 What's your name? What's your name? คุณชื่ออะไร การถามชื่อ แน่นอนว่าชื่อของเรามีส่วนประกอบกันด้วย 3 ส่วนคือ first name, middle name และ last name เพราะฉะนั้นชื่อของเราถามชื่อตอบ my name ค่ะ My name's Kitty Joe. ฉันชื่อ Kitty Joe นะคะ ข้อ 1 ไม่ได้เพราะว่าเขาพูดถึง nickname ชื่อเล่น และข้อ C nice to meet you เป็นการทักทายว่ายินดีที่รู้จัก เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกที่สุดคือข้อ B ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 4 คำถามจะถามว่าอย่างไรเมื่อคนตอบตอบว่า My nickname's Momo. ชื่อเล่นของฉันคือโมโม เพราะฉะนั้นคำตอบบอกเป็นชื่อเล่น คำถามก็ต้องถามเกี่ยวกับชื่อเล่นนั่นก็คือ What's your nickname? หรือ What is your nickname? นะชื่อเล่นของคุณคืออะไรค่ะ ข้อที่ 5 How old are you? How old are you? เพราะนั้นเขาตอบเป็นเลข 8 เลข8ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ข้อ 1 6 years old นะ I'm 6 years old อายุ 6 ข้อ B I'm 9 years old ฉันอายุ 9 ปี และข้อ C I'm 8 years old ฉันอายุ 8 ปี เพราะนั้น 8 เลขภาษาอังกฤษเขียนว่า 8 นะคะ ข้อ 6 ค่ะ Nice to meet you ยินดีที่ได้เจอคุณหรือรู้จักคุณนะคะเราจะตอบว่ายังไงมารยาทตามเดิมง่ายๆเลย ใช้ประโยคเดิมค่ะ Nice to meet you too ใส่ too ลงไปด้วยค่ะว่า ฉันก็ยินดีที่รู้จักคุณเช่นเดียวกันนะคะ ข้อ 7 ในภาพดูท่าทางแลบลิ้นอย่างนี้แล้วนึกถึงอาหารแสดงว่าเขาต้องเป็นยังไงแน่ ๆ เลย Hungry แน่นอนค่ะ I feel hungry. Hungry แปลว่าหิว I feel sad ฉันรู้สึกเศร้า I feel cold ฉันรู้สึกหนาว เพราะนั้นในภาพนี้นะสิ่งที่ปรากฏก็คือ hungry หิวนะคะ ข้อ 8 โจทย์ตอบว่า I feel sad ฉันรู้สึกเศร้าจังเลยคำถามน่าจะถามเกี่ยวกับอะไรคะ Feel คือความรู้สึก เพราะฉะนั้นข้อที่ถามความรู้สึกมีข้อเดียวคือ ข้อ A How do you feel? คุณรู้สึกอย่างไรนะข้อ B ถาม spell คือการสะกดเราไม่ได้สะกดเลย เพราะฉะนั้นบอกแต่ความรู้สึกเศร้าก็ไม่ใช่ ข้อ C บอก goodbye ลาก่อนต้องไปแล้ว ก็ไม่เกี่ยวว่าเออฉันต้องไปแล้วก็เลยเศร้าเขาตอบว่า goodbye อาจจะบอกว่าเศร้าไม่ได้เราก็ต้องตอบตามมารยาทที่ดีนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 9 My name is Mark Johnny. My name is Mark Johnny นะถามว่า my first name is ชื่อจริงหรือชื่อแรกของฉันคืออะไร ถ้าให้มาว่า Mark Johnny ก็แสดงว่าชื่อแรกก็ต้องอยู่ตัวแรก ชื่อหลังหรือ last name หรือ family นี่ก็ต้องอยู่ตัวสุดท้าย เพราะฉะนั้นชื่อแรกของเขาก็คือ my first name's Mark หรือ my first name is Mark นั่นเองชื่อ Mark นะคะ สุดท้ายค่ะ My name is Wendy Bob. My name is Wendy Bob ชื่อจริงของฉันคือชื่อ Wendy เพราะฉะนั้น family names is my family names is นามสกุลของฉันก็คืออะไรนั่นเอง ตัวท้ายที่ให้มาค่ะ My family names is Bob นะคะ นี่คือตัวอย่าง 10 ข้อแรกในการฝึกและทบทวนจาก DLTV เพราะฉะนั้นเหลืออีก 10 ข้อมาในชุด test ที่ 2 นะคะ เตรียมติดตามชมแล้วก็ทบทวนหลาย ๆ ครั้ง โดยเฉพาะในซีซอที่คุณครูให้การบ้านไว้ ใครที่ทำตรงนี้แล้วไม่มั่นใจอยากจะลองไปทบทวนอีกโดยนะดูซิว่าเราจะทำได้อีกรอบไหม ก็กลับลองไปดูได้ใน Seesaw แอปพลิเคชันที่คุณครูให้ไปนะคะ ขอบคุณค่ะ